สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แห่สงสัยเผยโฉมหนุ่มข้างกายลิซ่า BLACKPINK ดีกรีพาอึ้งไม่ธรรมดา มีสถานะเป็นอะไรกัน เป็นสาวสวยซุปตาร์ขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยล่ะครับ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากลิซ่า BLACKPINK โดยวันที่ 27 มีนาคมของทุกปีจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของลิซ่า และในปีนี้เธอก็อายุครบ 26 ปีเต็มแล้ว ล่าสุด 28 มีนาคม ไทแทนที่ประสาน นักร้องหนุ่มสุดฮอตชาวไทยหนึ่งในเพื่อนลิซ่า ได้โพสต์ภาพคู่พร้อมทั้งเขียนข้อความในภาพว่า Happy Birthday Sister หารูปนานไปหน่อย พร้อมทั้งแท็ก IG ไปหาลิซ่าด้วย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆเลยล่ะครับ และวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับหนุ่มไทแทนที่ประสาน ศิลปินเดี่ยวคนแรกของค่ายใหญ่ 411 Music แน่นอนว่าวงการเพลงของไทยอย่าง T-Pop เริ่มเติบโตเป็นอย่างมาก มีทั้งวงบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปศิลปินเดี่ยวทั้งชายแรปเปอร์ หรือแม้กระทั่งกลุ่มศิลปินที่เป็นเพศที่ 3 ก็ตาม ซึ่งเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแล้ว และวันนี้มีศิลปินเดี่ยวชายใหม่แกะกล่อง บอกเลยหล่อเท่เทียบไอดอลเกาหลีได้เลยอย่างหนุ่มไทแทนที่ประสาน ลูกรักคนใหม่ของค่าย 411 Music ซึ่งมีศิลปินร่วมค่ายอย่างแอลลี่อชิรยานิติพลที่เปิดตัวและโด่งดังไปก่อนหน้านี้ ไทแทนที่ประสานเกิดวันที่ 5 มีนาคม 1999 ปัจจุบันอายุ 23 ปี สังกัด 411 Music การศึกษา Shrewsbury International School University College London ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก amazingideas.com ขอบคุณครับ